สวัสดีครับ วันนี้นะครับในช่วงคุยกับโหนกนะครับ วันนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับเป็นตัว F สามสิบ นะครับลูกค้าใส่ช่วงล่างมาแล้วนะครับแต่รู้สึกว่ามีความกระด้างจนเกินไปนะครับพอดีไปดูคลิปของผมนะครับเคยใส่บนรถ Civic ก็คือ เอส ที Suspension นะครับ เอส ที Suspension เป็นระบบโช้คระบบ Twin Tube ฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านที่เจอปัญหาเรื่องความกระด้างอยู่นะครับโช้คตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะครับโช้คตัวมันเองนะครับมีระบบสปริงหลายแบบนะครับวันนี้ผมจะมาเจาะลึกว่า ลูกค้าวันนี้มาซื้อ เอส ที Suspension เป็น เอส ที เอ็กซ์ เอ ราคาในเซ็ตนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน บาทรับประกัน สอง ปีนะครับเป็นโช้ค warranty สอง ปี Made in เยอรมันนะครับเดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยว่ามันทำงานแบบไหนแล้วมันมีอะไรให้บ้างในชุดนี้นะครับไป นะครับก่อนอื่นเลยนะครับโช้คสปริงของตัวแบรนด์ เอส ที Suspension เนี่ยนะครับโช้คด้านหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นโช้คระบบ Twin Tube นะครับสปริงเป็นระบบ Progressive นะครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นะครับด้านหลังนะคะเป็นทีเด็ดที่หลายๆคนชอบกันมากๆเลยนะครับลูกค้าหลายๆท่านถามผมมาเสมอว่า อยากได้ Helper กับ Linear นะครับ อันนี้ ให้ข้อมูลไว้เลยละกันนะครับบางที่คุณอาจจะไม่ได้ Helper กับ Linear แบบนี้นะครับแต่คุณได้เป็น Progressive นะครับ Progressive ไม่ใช่สู้พวกนี้ไม่ได้นะครับอย่าลืมนะอันนี้ความกระด้างเยอะอันนี้มาช่วย support จริงแต่ตัวนี้ทั้งอันแรงยืดหยุ่นน้อยกว่านะครับฉะนั้นแต่ละรถแต่ละรุ่นสปริงไม่เหมือนกัน วี สอง วี สาม วี สี่ สปริงก็ไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแต่ละอันออกแบบมาแตกต่างกันอย่างตัวนี้เป็น เอส ที เอ็กซ์ เอ นะครับเดี๋ยววันนี้พาไปลองนั่งด้วยนะครับเป็น เอ็กซ์ เอ แล้วก็รอยต่อถนนดีนะครับบน feeling วิ่งบนพรมนะฮะอ่าบนพรมกูอีกแล้ว เอส ที เอ็กซ์ เอ นะครับเป็นโช้คที่สามารถปรับได้ สิบหก ระดับนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับรอยต่อถนนดี feeling ดีไม่กระด้างจนเกินไปนะครับก็จริงมันอยู่ที่คนเซ็ตแหละนะครับก็ขายของหน่อยแล้วกันว่าเราอาจจะเป็นคนที่เซ็ตถูกต้องตามวิธีการนะครับก็รีดประสิทธิภาพโช้คออกมาใช้ในจุดที่มันต้องการได้มากที่สุดนะครับฉะนั้นถ้าคนที่ต้องการ feeling นุ่มๆขับเนียนๆบนถนนดาวอังคารในประเทศไทยโช้คตัวนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณหรือเปล่านะครับคำตอบนั้นมาลองบนรถเรานะครับเพราะเรามีรถให้คุณ test drive ไว้มีโอกาสลองมาดูแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูชุดนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพาไปวิ่งในตอนจบว่า feeling มันเป็นยังไงไปชมกันเลย มาชมรถนะครับมาดู fitment ก่อนนะครับก่อนเราจะไปเริ่ม Test Drive กันนะครับอันนี้คือ BMW F สามสิบ นะครับบน เอส ซี Suspension นี่ลูกค้าอยาก อยากอมอยากอมนะครับมาดูนะฮะว่าช่วงระยะแค่นี้นะฮะทำงานกันได้หรือเปล่านะครับ แม็กลูกค้าเต็มระบบมาอยู่แล้วนะครับล้อสวยจัดนะครับ จี ดี ซี ศูนย์สอง อาร์ อาร์ นะครับ จี ดี ซี ศูนย์สอง อาร์ อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดของ Enkei นะครับมีห้าร้อยยี่สิบด้วยนะครับใครสนใจในอนาคตนะครับที่ P2013 มีให้บริการเหมือนกันนะครับลูกค้าจัดมาล้อพร้อมยางมาอยู่แล้วนะครับวันนี้มาเติม เอส ที เอ็กซ์ เอ กับเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนั่งดูนะครับว่ารถคันนี้ feeling มันเป็นยังไงมันเนียนเหมือนที่เคยพูดไหมไปชมกันเลยครับ เพิ่งออกจากร้านมาเลยนะฮะมาดู รอยตะขอตะขอตอยต่อขเด็บถนนกันหน่อยดีกว่า นะครับแม่งเอ้ยมาลองรถทีไร รถติดทุกทีนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ ไม่ได้ขับรถเร็วแล้วเพราะว่ารถลูกค้าด้วยนะครับก็อยากให้ดูเรื่องรอยต่อ ระยะยุบ นะครับเดี๋ยวจะขอร้องให้ลูกค้าเนี่ยมาทำมามาหลังจากคลิปเราลงไปจะฝากให้ลูกค้ามารีวิวให้เราหน่อยใน กลุ่ม F สามสิบ ละกัน นะครับหลายท่านเนี่ยนะครับไปใส่ช่วงล่างมาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันกระด้างจังวะ นะครับซึ่งผมเองเนี่ยเคยทำคอนเทนต์ไปแล้วว่าโช้ครถยุโรปเนี่ยหลายๆท่านเจอปัญหาเรื่องความกระด้าง ทั้งที่ความจริงเนี่ยเราต้องการความนุ่มนวลที่เยอะ นะครับต่อให้คุณโหลดรถเยอะเมื่อกี้เห็นเนาะในก่อนที่เราจะเข้ามาในรถเนี่ย เตี้ยจัดอะเตี้ยเตี้ยเตี้ยเลย นะครับก็เอาตามที่ลูกค้าต้องการเนี่ยแหละผมชอบอยู่แล้ว นะครับขับได้ยินดีนะครับรถสวยๆเราอยากให้มันออกจากร้านเราไปอยู่แล้ว นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูเรื่อง performance หน่อยข้างหน้าเจอบ่อแล้วตกหลุม อืมเฮียนิ่มกว่ารถกูอีก ว่าขาย Civic ดีกว่ามั้ง ฮะดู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 หมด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  โอ้โห ทำงานได้ดีอะไรขนาดนั้น นิ่มสัตว์ บอกได้คำเดียวว่านิ่มสัตว์ นะครับใครบอก F สามสิบ สตาร์ทปรับเกียร์ต้องกระด้าง ไม่น่าจะใช่ที่นี่ฮะ ไปควงฮึบ ไปฮึบอืมขับรถอย่างนี้ไม่โดนเขาด่าใช่ไหมเนี่ย โดนตากล้องเนี่ยแหละด่า อ่า นี่เราเพิ่งเริ่มยูเทิร์นนะครับผมจะพา วิ่งแบบ จริงจังนิดนึง นะฮะ ก็ feeling อย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะครับไม่ว่าจะเป็น X หรือ เอ็กซ์ เอ คือผมใช้ เอ็กซ์ เอ อยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ คันนี้น่าเป็นมาคันที่สองของที่ร้านเราคันแรกไม่ได้ถ่ายคลิป นะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดี
บางบางลืม
ดีจัดฮะ
บางบางลืมลืม
อ๋อ feeling ดีนะไม่ไม่กระด้างเลย ผมผมไม่ค่อยมั่นใจว่าสำหรับคนที่ขับรถ ไม่ได้แบบแวดอะแล้วแบบขับแบบผู้ดีแล้วกัน นะครับน่าจะชอบ สำหรับคนที่ชอบแบบโยกไปโยกมาเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกแบบประทับใจแบบโหอลังการงานสร้างอย่างที่บอกว่า Twin Tube เนี่ยมันมันมี มันมีการ support เกี่ยวกับการใช้งานที่เยอะกว่า mono อยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ย โช้คตัวนี้มันออกแบบมาในเชิงของการทำงานที่เราเน้นเรื่องความนุ่มนวลมาคุยกันนะครับฉะนั้นถ้าใครขอความเร็วอย่างคันนี้ผมคุยกันก่อนที่จะมาทำคันนี้คือเขาขับรถที่ความเร็วใช้ในเมืองแล้วก็ส่วนใหญ่หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยหกเต็มที่ก็หนึ่งร้อยแปดซึ่ง มันเป็นช่วงช่วงที่ผมมาคิดว่า X เนี่ย X หรือ เอ็กซ์ เอ เนี่ยมันตอบโจทย์เลย นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้สายมุด นะครับก็ บอกเลยว่า ใครที่เจอปัญหาเรื่องแฟนบ่นนะอันนี้พูดตรงๆว่าใครแต่งรถจะเจอปัญหาเรื่องภรรยาหรือลูกบ้างอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นอีกช้อยส์หนึ่งที่ที่ตอบโจทย์แน่ๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการแก้ปัญหาเรื่องแฟนบ่นละกันผมขอใช้คำพูดแบบนี้ละกัน นะครับบน เอ็กซ์ เอ เนี่ยคุณจะเจอ feeling ที่ โคตรเทพ อาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้แบบเทียบเท่ากับ mono แบรนด์อื่นๆบางตัวนะไม่ได้พูดแบบครบทุกตัว นะครับผมจะไม่พูดถึงแบรนด์อะไรทั้งนั้นเอาตัวมันเองให้รอดอะนะครับนี่คือถนนหน้าบ้านนี่บิสเกตแล้วดูถนน นะข้างหน้าใครใครอยู่เส้นนี้ไปแม่งตรงนี้เลย นะครับดูคันข้างหน้ากับดูคันเรา ดุกดิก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  อ่า นะครับก็ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปต่อ นุ่มว่ะนุ่มมากเลยชอบ คือบางคนยังไม่เคยลองใช้ เอส ที นะครับน่าจะ ถ้ามีโอกาสละกันเว้ยเออเอาแบบว่าเอาที่คุณชอบอะถ้าเป็นช่วงล่าง นุ่มๆ firm ๆนะ ไม่ได้นุ่มแบบย้วยนะอ่า ตัวนี้น่าตอบโจทย์นะ คือผมมีคนหลายคนถามเฮ้ยมัน feel มันเวอร์อะไรขนาดนั้นวะ ต้องมาลอง ต้องมาลองจริง เพราะเป็นโช้คตัวแรกที่ทำให้ผม ประทับใจ แบบสุดๆแต่ว่าผมเป็นคนที่ ไม่ชอบโช้คที่แข็งอยู่แล้วด้วยแหละอืม ไม่ค่อยชอบ feel ตึบๆมากไหนลองดูนี่หยุด เอ่อ กาญจนา เฮ้ยไม่ใช่ เอ่ออะไรวะ รัตนาธิเบศเอ่อนนบุเรียนนบุเรียนไปละซิ่งหน่อย ลองชมกันดู ถ้าไปก็จะใจใจร้ายไปหน่อยหนึ่ง
หน้ากล้องหน้ากล้องไม่ได้
ฮะ
หน้ากล้องไม่ได้หน้ากล้อง
หน้ากล้องหน้ากล้อง feeling ส่วนตัวผม happy มากนะครับวิ่ง มีคน test จนได้เบอร์ที่ใช่ละสำหรับรุ่นนี้ก็ ก็โอเคอ่ะ ขับแล้วไม่มี ไม่บ่นเลยตอนนี้นั่งชอบเดี๋ยวผมจะลองมุดแบบเล็กๆน้อยๆให้ดูดีกว่านะครับเพื่อสร้างความมั่นใจสำหรับคนที่ ชอบซิ่ง มันจะมุดยังไงวะเต็มถนนเลยนะสำหรับคนที่ สนใจนะครับ เอส ที เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ปรับราคาใหม่เกือบทั้งตารางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น รถกับทุกรุ่นเลยนะครับเริ่มต้นสตาร์ท สี่หมื่นเก้าพัน เองตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ ชอบโช้คที่ไม่ปรับนุ่มๆเนียนๆรอยต่อถนนเทพๆนะครับลองดูแบรนด์นี้ให้ดีนะครับสินค้ารับประกันสองปีนะครับ Made in เยอรมันทุกตัวนะครับมีโอกาสแวะมา P สองพันสิบสาม นะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ